พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ภารกิจ เดินทางไปแพทยสภา ท่ามกลางความมึนงงงึนงงของ สังคมว่าแพทยสภาจะเดินต่อไปแบบไหนอย่างไร วันนี้ถือว่าเป็นโจทย์ท้าทายแพทยสภาเป็นอย่างมากนะครับ ภารกิจของพวกเราจึง จึงค่อนข้างที่จะเป็นการเข้าไปเพิ่มเติมให้แพทยสภาเดินหน้าให้ได้ ปกติแพทยสภาเป็นองค์กรที่มาตรวจสอบการทำงานของแพทย์ ส่วนใหญ่คนที่ยื่นเรื่องเพื่อให้แพทยสภาตรวจสอบการทำงานของแพทย์ ก็จะเป็นญาติหรือผู้ป่วยหรือคนไข้นั้นๆ เช่น หมอรักษาผู้ป่วยคนนี้แล้วรู้สึกว่ารักษาไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ลูกเขาเสียชีวิตทำให้ลูกเขาบาดเจ็บป่วยหนักเข้าไปอีก ญาติของผู้ป่วยคนนั้นก็จะไปยื่นให้แพทยสภาได้มีการตรวจสอบว่าแพทย์คนนั้นที่ทำการรักษาดำเนินการรักษาตามมาตรฐานความเป็นแพทย์หรือไม่ ตามจรรยาบรรณของแพทย์หรือไม่หรือรักษาตามขั้นตอนหรือไม่ นี่เป็นหน้าที่หลักของแพทยสภาที่ดำเนินการตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนในแต่ละเรื่อง ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะเช่นนี้ แต่กรณีนี้ผู้เสียหายไม่ใช่ผู้ป่วย กรณีนี้ผู้เสียหายไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง กรณีนี้ผู้เสียหายคือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยคือประเทศไทยเป็นผู้เสียหาย ดังนั้นนี่พอกระบวนการยุติธรรมไทยเป็นผู้เสียหาย วิธีพิจารณาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทางการแพทย์ วิธีพิจารณาเพื่อตรวจสอบความเป็นมาตรฐานในการรักษาหรือวิธีพิจารณาขั้นตอนปฏิบัติของแพทย์คณะอนุกรรมการ สอบสวนเฉพาะกิจเรื่องนี้รวมทั้งแพทยสภาทั้งหลายนี่ ต้องคำนึงถึง องค์ประกอบภาพรวมของประเทศมากกว่ากรณีเฉพาะบุคคลเท่านั้นใช่ไม่ใช่ พอพิจารณาองค์ประกอบภาพรวมท่านก็จะเห็นว่า ไทม์ไลน์ในแต่ละเรื่อง ตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาเดินทางกลับมา พี่น้องครับ เป็นปกติเลยเนี่ยผู้ต้องขังทุกคนก่อนที่จะเข้าเรือนจำ ผู้ต้องขังทุกคนก่อนที่จะเข้าเรือนจำต้องมีการตรวจร่างกายอยู่แล้วเป็นปกติ ต้องมีการตรวจร่างกายเป็นปกติของแต่ละคน ตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อนที่จะส่งเข้าไปในเรือนจำ ไอ้ที่พูดอย่างนี้นี่เพราะประสบการณ์เคยเข้ามาแล้วไง คุณจะเข้าเรือนจำตรวจร่างกายถอดเสื้อผ้าหมดเลย มีการตรวจโรคเบื้องต้นมีการดูใบรับรองแพทย์ว่าคุณป่วยเป็นอะไรมา ดังนั้นนี่มาตรฐานทางการแพทย์เรื่อง ทักษิณชินวัตรมันต้องเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาเป็นต้นไป ยี่สิบสองสิงหาที่ออกจากศาลไปสู่ กรมราชทัณฑ์ไปสู่เรือนจำเนี่ยมันอธิบายเป็นหลักเป็นขั้นเป็นตอนได้ไม่มีบิดพลิ้ว มันไม่ใช่อธิบายด้วยหลักไสยศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่บอกว่าทักษิณหายเพราะว่าให้หมอดูมานั่งทางไสยศาสตร์มานั่งสวดมนต์แล้วพรมน้ำมนต์มนต์ดำหายออกไปไม่ใช่อะ มันอธิบายทางการแพทย์ได้เป็นหนึ่งสองสามสี่เป็นโรคหัวใจมันก็มีชุดอธิบาย เป็นโรคปอดแหกก็มีชุดอธิบาย เป็นโรคแขนบวมเอ็นขาดแขนข้างเดียวทั้งกระดูกหักทั้งเอ็นขาดทั้งเอ็นเปื่อย สรุปแล้วมันต้มเปื่อยต้มตุ๋นเปื่อยสังคมไทยเปื่อยหมดเลย คือคุณจะเป็นกี่โรคก็แล้วแต่แต่ทางการแพทย์ของเมืองไทยรวมทั้งทางการแพทย์ทั่วโลก เขาเรียนมาในระบบวิทยาศาสตร์ มันจะมีชุดอธิบายทางการแพทย์หนึ่ง สอง สาม สี่มีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดจากกล้ามเนื้อส่วนไหนเกิดจาก อะไรบ้างเชื้อตัวไหนบ้างยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นนี่ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักการรักษาทางการแพทย์ มันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่ต้องมามีชุดอธิบายเพิ่มเติม ไม่มีเหตุผลอื่นใดที่ต้องรอคำอธิบายจากแพทย์ผู้ทำการรักษา แล้วที่สำคัญ ท่านอาจารย์แพทย์คนหนึ่งยศพลตำรวจโท ที่เคยเป็นรักษาการหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ท่านก็บอกยืนยันอยู่แล้ว ขั้นตอนปฏิบัติมาถึงโรงพยาบาลตำรวจท่านรู้ดีว่าต้องทำอะไรบ้าง เข้ามามันต้องเข้า ไอ ซี ยู ก่อน ถ้ามีการตรวจร่างกายยังไงก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู มันขึ้นไปชั้นสิบสี่ไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้นขั้นตอนทางการแพทย์ มันค่อนข้างชัดไม่มีคำอธิบายอื่นใดที่จะแก้ตัวได้ ไอ้ที่ประวิงเวลากันอยู่ตอนนี้ไอ้ที่ถ่วงเวลากันอยู่ หาชุดคำอธิบาย มันเป็นการประวิงเวลาเพื่อแก้ข้อเท็จจริงใช่หรือไม่นี่เป็นคำถามที่วันนี้เราไปถามแพทยสภา แล้วไปบอกแพทยสภาว่า กรุณาอย่าประวิงเวลาเลย ยิ่งปล่อยไปเนิ่นนาน จำเลยของสังคมมันจะมาอยู่ที่แพทยสภาเอง จำเลยของกระบวนการยุติธรรมมันจะตกอยู่ที่แพทยสภาซึ่งมีคณะกรรมการนี่ บริหารชุดใหม่จัดการอยู่หรือท้ายที่สุด แม้แต่วงการแพทย์ แม้แต่วงการแพทย์ก็เกิดกระบวนการทุจริตได้ใช่ไหม เอาละมันมีแพทย์คนหนึ่ง ของโรงพยาบาลผ่านศึกทหารผ่านศึกทำการทุจริตรับซื้อรับจ้างขายยาออกนอกระบบ ไอ้นั่นเป็นการทุจริตโดยปกติทั่วไปเหมือนที่นักการเมืองเหมือนที่หลายคนเขาทุจริตกันคือทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง แต่ทุจริตเรื่องวิชาชีพเรื่องจรรยาบรรณของวิชาชีพเนี่ย แค่ท่านอย่าให้เสียชื่อเรื่องนี้ ถ้าเป็นตำรวจผมไม่ว่านะ ที่จริงก็ว่าอยู่แล้วแหละว่าอยู่หลายครั้งไง ตำรวจมักใช้ดุลพินิจทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเห็นกรณีของบอสกระทิงแดงไหม เห็นกรณีจ่ายิ้มไหม การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนวงเล็บบางคนแล้วขีดเส้นใต้ไว้ด้วย หรือว่าส่วนใหญ่ก็ไม่รู้นะ การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนเอื้อประโยชน์ให้กับคดีบางคดีเนี่ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง อย่างที่ผมยกตัวอย่างกรณีบอสกระทิงแดง กรณีของจ่ายิ้มที่ถูกยิงตาย มันใช้ดุลพินิจไปในทางที่เอื้อประโยชน์ต่อจำเลยในคดีแต่ผมไม่คิดว่า วงการแพทย์จะมาถึงขั้นที่เกิดการทุจริตแม้กระทั่งวิชาชีพของตัวเอง มันไม่ใช่ทุจริตเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะ มันทุจริตเรื่องวิชาชีพไปแล้วอะ ดังนั้นวันนี้เราจึงไปบอกว่าท่านกรุณาอย่าทำแบบนี้เลย ไอ้ที่ประวิงเวลากันมานี่ ผ่านมากี่ วันกี่เดือนกี่ปีกันแล้ว ประจักษ์พยานทางสังคมก็เห็นว่าทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นกระดุมเม็ดแรกของปัญหาสังคมวันนี้ เป็นกระดุมเม็ดแรกที่ก่อปัญหาเรื้อรังมาจนถึงวันนี้ เราปล่อยให้มะเร็งร้ายทางสังคมออกมาเพ่นพ่านทั่วร่างกายไม่ได้ ความหมายคือเราปล่อยให้คนทำผิดออกมาเพ่นพ่านยุ่มย่ามกับการบริหารราชการแผ่นดินในเมืองไทยไม่ได้ แล้วองค์กรที่จะเอาคนทำผิดผิดขั้นตอนผิดกระบวนการทางกฎหมายกลับไปสู่กระบวนการความยุติธรรมได้วันนี้คือหนึ่งในคณะแพทยสภา ถ้าท่านปล่อยไม่รู้เรื่อง ทำหูทวนลม ทำให้มีการจัดการล็อบบี้ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงได้ เปลี่ยนแม้กระทั่งขั้นตอนการปฏิบัติได้ หรือแม้แต่เปลี่ยนถึงจรรยาบรรณความเป็นแพทย์ได้เนี่ย องค์กรความน่าเชื่อถือทางสังคมมันต่ำลงไปเรื่อยๆดังนั้นนี่วิชาชีพของแพทย์เนี่ย มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันโดยตรงกับชีวิตคน โดยปกติแพทย์เนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับความเป็นความตายของชีวิตคนเป็นเบื้องต้น เขาถึงบอกว่าหมอต้องมีจรรยาบรรณขั้นสูงเขาเรียกว่าจริยแพทย์ หมอต้องมีจรรยาบรรณชั้นสูงในการที่จะดำเนินการพิจารณาต่างๆ แต่วันนี้ไม่ใช่ความเป็นความตายของบุคคล แต่มันคือความเป็นความตายของกระบวนการยุติธรรมที่แพทย์ต้องรักษาไว้ให้เกิดความเท่าเทียมกันทั้งระบบทั้งระบบนิติรัฐนิติธรรมของประเทศไทยปปช.ก็เดินกันไป ผมก็หวังว่าปปช.จะได้ยินสิ่งที่พวกเราพูดปปช.ก็เดินหน้า แต่ความหมายก็คือว่าแพทยสภาเนี่ย องค์กรที่มีจรรยาบรรณเป็นเครื่องค้ำประกัน แพทย์จะทำให้ตึกของคณะแพทย์มันถล่มแบบสตงไม่ได้ แล้วตึกของแพทย์มันไม่ใช่ตึกที่เป็นอาคารแต่มันเป็นตึกของจรรยาบรรณซึ่งมันกระทบกับความเชื่อมั่นของแพทย์ทั้งระบบทั้งแพทย์ทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่เราไปบอกว่า หนึ่งปีที่ผ่านมามันนานเกินไปละ คุณมาเปลี่ยนข้อเท็จจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ ข้อเท็จจริงที่ผู้ป่วยวันนี้เดินทางไปตีกอล์ฟได้ เดินทางไปขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงได้ เดินทางไปกิจการต่างๆได้เดินทางไปต่างประเทศได้ เดินทางไปประชุมทุกพื้นที่ได้แถมทั้ง เดินทางมาบอกว่าชวนคนเห็นต่างไปดื่มไวน์ได้ ผู้ป่วยวิกฤตติดเตียงจะตายห่าอยู่แล้วชวนคนอื่นไปดื่มไวน์ได้ ข้อเท็จจริงทางสังคมที่มันปรากฏเนี่ยมันสะท้อนว่าไอ้ที่แพทย์ประเมินว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้กินข้าวเองไม่ได้แต่แดกไวน์เองได้เนี่ย ความหมายมันคืออะไรอะ ดังนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงทางการแพทย์แบบนี้ พี่น้องประชาชนเขาเห็นทั้งประเทศไปแล้ว ชุดอธิบายที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่หมอเรียนมาห้าปีหกปีที่ร่ำเรียนมาช่วยอธิบายที่เป็นวิทยาศาสตร์ให้พี่น้องประชาชนให้สังคมไทยได้เข้าใจหน่อยได้ไหม อย่าอธิบายเป็นไสยศาสตร์ ถ้า อธิบายเป็นไสยศาสตร์ออกมาคนที่จะซวยและตึกจะถล่มต่อไปคือตึกของจริยธรรมของวงการแพทย์เมืองไทย ที่มีนายกแพทยสภาคนปัจจุบันจัดการอยู่ ดังนั้นวันนี้เราไปบอกว่าท่านอย่าทำให้ตึกความเชื่อมั่นของท่านถล่มลงนะ ไอ้ตึกที่เป็นอาคารมันถล่มลงมันเก็บกวาดแล้วสร้างขึ้นใหม่ได้แต่ความเชื่อมั่นมันถล่มลง ยังไงเสีย กว่ามันจะสร้างได้มันใช้เวลานาน ความเชื่อมั่นกว่าจะเชื่อใจกันได้ พอมันต่ำลงมันไม่มีความเชื่อมั่นยังไงมันก็ฟื้นคืนลำบากใช่ไม่ใช่ ก็ยกตัวอย่างปุ้ยแอลกอฮอล์กับลำไยไหทองคำเนี่ย นี่ความเชื่อมั่นแต่ละคนเขาไม่มีเขาก็ต้องเลิกลากันไป ถ้าเคสกรณีล่าสุดก็จะเป็นนิชากับโตโน่ คือพอคนหนึ่งสร้างความไม่เชื่อมั่นให้อีกคนหนึ่งไม่ได้หรือไปทำลายความเชื่อมั่นแล้ว มันก็น้อยที่ มันจะหวนกลับคืนมาชอบกันอีกใช่ไม่ใช่ มีคู่ไหนอีกบ้างอะ ที่จริงก็ไม่ได้ชอบเรื่อง ที่จริงก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องดาราเขาหรอกแต่จำเขามาเฉยๆนะ ดังนั้นความเชื่อมั่นที่ดำรงอยู่ของแพทยสภาเป็นสิ่งสำคัญมากวันนี้เราจึงไปบอกว่า ท่านคณะแพทย์ครับ มันเนิ่นนานไปแล้ว มันเนิ่นนานจนอย่าคิดว่าเนิ่นนานแล้วคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาจะลืมมีแต่พี่น้องประชาชนเขาเอาเรื่องเราจับมาร้อยใส่กันได้ พอคุณปล่อยทักษิณมาให้ติดคุกมันเกิดอภินิหารทักษิณใหญ่เกินกฎหมายเขาก็มีอภินิหารใหญ่กว่าคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาล เขาก็มาประกาศนโยบายเอาคาสิโน มาประกาศนโยบายเอา เอ็ม โอ ยู สี่สี่ แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ผมถามจริงๆอ่ะแพทองธารไม่เคยประกาศนโยบาย ห้าสิบ ห้าสิบ อนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยประกาศนโยบาย ห้าสิบ ห้าสิบ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล แม้แต่หัวหน้าพรรคทุกพรรคไม่เคยมีใครประกาศพื้นที่แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล มีทักษิณชินวัตรคนเดียวที่พูดเรื่องนี้ผ่านเวทีวิชั่นไทยแลนด์ของเนชั่นเมื่อ ครั้งออกจากเรือนจำมา ยี่สิบสอง สิงหาปี หกเจ็ด พอพูดเสร็จมันเป็นนโยบายรัฐนั่นไง สิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นสิ่งปัญหาทั้งใน รัฐบาลและเป็นปัญหาพ่วงเข้าไปอยู่ในสภาตอนนี้ มันกลายมาจากบุคคลที่เราไปปล่อยให้ กระบวนการยุติธรรมไทยมันหย่อนยาน ดังนั้นผมถึงบอกว่าโจทย์วันนี้ผู้เสียหายวันนี้ไม่ใช่แค่ญาติของผู้ป่วย ผู้เสียหายวันนี้มันคือสังคมไทยทั้งระบบมันคือประเทศไทยทั้งประเทศเพราะไปปล่อยให้ทักษิณเพ่นพ่านเหนือกฎหมายอยู่ทุกวันนี้ไง ไม่ว่าจะพรบคาสิโนไม่ว่าจะนิรโทษกรรมสุดซอย ล้วนเกิดจากกระดุมเม็ดที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่อยู่ในเรือนจำทั้งสิ้น วันนี้ ประธาน สภาวันมุฮัมมัดนอมทา นานๆท่านจะออกมาพูดเพิ่งแง้มปากได้ว่าใครที่โหวตเห็นด้วยกับคาสิโนคนนั้นเป็นคนบาป หลังจากที่ถูกกดดันหนักท่านก็ออกมาพูดแต่ออกมาพูดท่ามกลางบอกว่า เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้ผมจำวันที่ไม่ได้ อีกไม่กี่วันจะถึงเดือนพฤษภา เดือนพฤษภาเตรียมจะเปิดประชุมสมัยสภาวิสามัญ ตามหลักมันเนี่ยสมัยสามัญทั่วไปเมื่อปิดสภาวันที่สิบเมษาก็จะเปิดอีกครั้งคือสามกรกฎาคม มีเวลาอยู่ สองสาม เดือนเพื่อให้สสลงพื้นที่คุยกับพี่น้องประชาชนไอ้นี่ตามหลักการนะ ตามหลักการว่าพรรคให้สสลงพื้นที่คุยกับพี่น้องประชาชนแต่ไม่ผมไม่เชื่อว่าสสจะลงไปคุยกับพี่น้อง ดังนั้นเนี่ย สมัยประชุมสามัญปกติปิดพิ ปิดสิบเมษาเปิดสามกรกฎาคม แต่ผมเคยเรียนบอกพี่น้องไปว่าถ้ามีการร้องขอรัฐบาลร้องขอพรรคการเมืองร้องขอให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญก็สามารถทำได้อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาเคยบอกว่า ถ้าเรื่อง Entertainment Complex ที่มีคาสิโนมันพิจารณาไม่ทันในสมัยประชุมสภาปกติ ก็สามารถเข้าประชุมสภาในสมัยประชุมสภาวิสามัญได้ จำได้ไหมเรื่องนี้ผมเคยบอกพี่น้อง ดังนั้น วันนี้อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาบอกว่า เตรียมที่จะเปิดประชุมสมัย พิเศษวิสามัญในเดือนพฤษภา พอเปิดประชุมสมัยวิสามัญวาระที่ต้องพิจารณาวาระแรกที่ค้างเติ่งอยู่คือหนึ่งพรบ Entertainment Complex ที่มีคาสิโน สอง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย มันยังค้างอยู่ มันยังอยู่ในสภาถึงแม้เขาจะบอกว่าเปิดประชุมสมัยสภาพิเศษเพื่อพิจารณางบประมาณก็แล้วแต่ แต่ด้วยความที่ผมบอกไงมันเป็นโตโน่กับนิชาไปแล้วไม่มีความไว้วางใจกันแล้ว มันเป็นปุ้ยแอลกอฮอล์กับลำไยไหทองคำไปแล้ว มันเชื่อใจกันไม่ได้แล้ว วันหนึ่งเขาเกิดพิจารณาสองเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษอย่างเร่งด่วนล่ะ เพราะพอเปิดประชุมเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็สามารถนำกลับมาพิจารณาได้โดยทันทีใช่ไม่ใช่ นี่ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆนะ ปล่อยให้ จับตามองเนี่ย ก็คิดว่าจะเปิดปกติแต่อาจารย์วันมุฮัมมัดนอมทาบอกว่าอย่าไปตกใจ พี่น้องอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าเปิดมาจะพิจารณางบประมาณแต่เนื่องจากคุณไม่ได้สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับพี่น้องประชาชน พรบลักกลับสุดซอยคุณก็พิจารณากันตอนตีสามตีสี่ ดังนั้นเนี่ยสมัยวิสามัญพอพี่น้องอ่อนแรงหน่อย เขาก็จะยกขึ้นมาพิจารณาโดยเร่งด่วนได้ทันทีเลยนะ นี่ไม่ให้พี่น้องได้พักกันเลยเนี่ย ดีนะที่เราประกาศยังชุมนุมกันอยู่ ดังนั้นเนี่ยอีกสิบกว่าวันไม่ถึงยี่สิบวัน สภาจะเปิดกันอีกรอบแล้วพี่น้องครับ ภารกิจเราก็จึงยังเหมือนเดิม อาทิตย์หน้า ขยับกันอีกรอบหนึ่ง อังคารเราก็มาเจอกันที่นี่ส่งเสียงให้กับ ทำเนียบรัฐบาลได้ยินเสียงพวกเรา วันพุธที่สามสิบ วันพุธที่สามสิบ ขอเรียนเชิญศิษย์เก่า ขอเรียนเชิญอดีตนักการเมืองที่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ เราจะไปพบพรรคประชาธิปัตย์ไปถามพรรคประชาธิปัตย์ว่าจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เห็นด้วยกับคาสิโนหรือไม่ วันพุธที่สามสิบ ศิษย์เก่าประชาธิปัตย์ทั้งหลายที่ออกจากพรรคไปแล้ว ถ้าอยากร่วมเวทีมาถามจุดยืนของพรรคก็ด้วยความยินดี ผมอยากถามหัวหน้าเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคนะไม่ใช่หัวหน้าผม หัวหน้าพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อนบอกว่า ถ้าเป็นไปแกให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นไปเรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติ พรรคก็จะสนับสนุน แกแถลงไว้กักกักนะ แกแถลงไว้กักกักว่าถ้า Entertainment Complex เนี่ยมันเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติพรรคก็จะสนับสนุนแต่ตอนนี้พรรคยังไม่มีมติ อย่ากระนั้นเลย on tour ในการเดินสายไปหาพรรคการเมืองพรรคแรกที่เราจะไปใกล้ๆนี่แหละ อยู่สามเสนนี่เอง ใช่ไหม อยู่ถนนเนี่ยอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟสามเสน อาจจะเดินทางด้วยเท้าไปด้วยซ้ำ ไหนใครเป็นศิษย์เก่าประชาธิปัตย์บ้างนะ <laughs> ไม่กล้ายกมือใช่ไหม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรค ไม่เกี่ยวกับความชอบของพรรค เกี่ยวกับจุดยืนเรื่องคาสิโนจุดยืนต่อประเทศชาติ ก็ไปถามพรรคประชาธิปัตย์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหรือตัวแทนของพรรคนี่ส่งเทียบเชิญผ่านเวทีให้รู้ตัวก่อนด้วยซ้ำเลย จะไปถามอ่ะสุดท้ายแล้วพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ใช่แค่พรรคประชาธิปัตย์หรอกเราจะไปกันทุกพรรค แต่เจอพรรคแรกวันพุธที่สามสิบเนี่ยเก้าโมงเช้าก็เจอกันที่นี่เหมือนเดิม ก็จะไปถามว่าพรรคประชาธิปัตย์จุดยืนเรื่องนี้เอายังไงกันแน่ เสร็จจากประชาธิปัตย์อาทิตย์ถัดไปเราก็จะไปพรรคอื่นโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยต้องไปทุกพรรค ต้องทราบทุกจุดยืนของพรรค ภูมิใจไทยเอายังไงเลขาธิการพรรคบอกว่าไม่เห็นด้วยหัวหน้าพรรคบอกเห็นด้วย แล้วจุดยืนในสภาจะเอาอย่างไร พรรคอื่นๆเห็นว่าอย่างไรเรื่องคาสิโน เพราะเวลามันกระชั้นชิดเข้ามา ถ้าคุณไม่แสดงจุดยืนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ เราก็ไม่รู้ว่าเสียงในสภาที่อภิปรายกันท้ายที่สุดคุณจะผ่านสามวาระรวดหรือไม่ อย่าลืมว่าเวลายกมือในสภาสสเขามีสิทธิ์ยกมือกัน ถ้าพี่น้องส่งเสียงกันไม่ดังบอกว่าเขาถอยแล้วอยู่นอกสภาหลอมแหลม ในสภายกมือกันว่าสามวาระรวดทีเดียวเนี่ย ผ่านออกมาเป็นกฎหมายมันถอยยากเลยนะพี่น้องนะ มันถอยยากดังนั้นเนี่ย ก็ไปถามใจกันดูก่อน ไปมั่นหมายกันดูก่อน ว่าจะรับขันหมากมั่นหมายของคปท.หรือไม่ จะยกขันหมากไปถาม ยกขันหมากไปถามพรรคประชาธิปัตย์ก่อนพรรคแรก ว่าท่านจะแต่งงานกับคาสิโนหรือจะแต่งงานกับคปท.กันแน่ ท่านอยากแต่งงานกับคาสิโน ท่านก็จะถูกโจมตีหนักแต่ถ้าท่านแต่งงานกับพี่น้องประชาชน ก็มีสิทธิ์ในการฟื้นคืนฟื้นฟูพรรคได้นี่เป็นจุดยืนต่อประเทศชาติไม่ใช่จุดยืนต่อพรรคการเมือง นี่มันพูดไปวนไปวนมามันเหมือนอยู่อยู่ในความรักอยู่เรื่อยเลย ดังนั้นครับ ยี่สิบเก้าเมษา เราวันอังคาร ก็จะจัดเวทีเหมือนเดิมสามสิบเมษาเก้าโมงเช้ารวมกันที่นี่เดินเท้าไป โอ้เดินไหวไหมเนี่ย ใครไหวก็เดินใครไม่ไหวก็ขึ้นรถขึ้นรถเสร็จอยากลงมาเดินก็เดินขยับเดินกันนิดเดียวออกกำลังกายไปถึงสถานีรถไฟสามเสนอาทิตย์นี้ไปหนึ่งพักอาทิตย์หน้าไปหนึ่งพักอาทิตย์ถัดไปก็ไปอีกหนึ่งพัก ไปให้ครบทุกพรรคการเมือง เพื่อไปถามจุดยืนเรื่อง พรรคแต่ละพรรคเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคาสิโนซึ่งเป็นจุดยืนทางการเมืองของประเทศนะ เป็นจุดยืนทางการเมืองที่สำคัญเป็นจุดยืนที่จะนำประเทศเดินหน้าด้วยลักษณะเช่นไหน จะเดินหน้าด้วยคาสิโนหรือจะเดินหน้าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี เศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นยุทธศาสตร์ชาติยึดตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า คือเน้นเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องประชาชนพึ่งพาตัวเองดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง อย่างที่ท่านรองผู้ว่าบอกถ้าเกิดกรณีปัญหาทั่วโลกตอนนี้คิดว่าใครอยู่รอด ระหว่างจีนกับอเมริกา จีนเขามีการผลิตมีเกษตรมีอะไรทุกอย่างนี่เส้นทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ ที่สามารถพึ่งพาตัวเองหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ วันนี้เราจะเดินหน้าด้วยระบบอบายมุขหรือเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสต้องไปถามจุดยืนในแต่ละพรรคเรื่องนี้ พรุ่งนี้พบกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ